ครับในส่วนของบทที่สองนะครับเป็นการ อ่า สอนในส่วนของสายส่งอ่าที่มาใช้งานในระบบไมโครเวฟนะครับหรือ transmission line นะครับก็จะเป็น ส่วนหนึ่งนะครับของอ่า สายส่งเช่นเดียวกันนะครับมันอาจจะซ้ำกันนิดนึงนะครับแต่ว่าตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของที่ใช้กับความถี่สูงนะครับไมโครเวฟนะครับ ครับในบทที่สองนี้นะครับก็จะ พูดถึงนะครับในส่วนของนะฮะ สาย นำสัญญาณนะครับกับ สายแบบอ่าแบบไร้สาย <laughs> นะครับหรือว่าสายอากาศนั่นแหละที่เราใช้กันอยู่นะครับ แบบใช้สายต่อกับแบบสายอากาศนะครับที่ใช้ต่อนะครับครับในส่วนนี้นะครับแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับก็คือในส่วนของประเภทที่หนึ่งก็คือแบบส่งด้วยสายนำสัญญาณนะฮะสายนำสัญญาณทางไฟฟ้าเนี่ยเขาบอกว่าเป็นพาหะเนาะ นะครับที่สามารถแยกออกได้เป็นสองแบบนะครับที่ใช้งานอยู่นะบางคนบอกว่ามันมีหลายแบบแต่เราใช้งานอยู่นะครับในส่วนของการสื่อสารไมโครเวฟเนี่ย นะครับจะมีในส่วนของสาย สายคู่บิดเกลียวนะครับ หรือสาย twin lead เนี่ยเคเบิลนะครับสองนะครับสาย coaxial นะครับเราใช้อยู่นะครับในทีวีเราก็ใช้ในอ่า Wi-Fi เราก็ใช้นะครับ นะฮะ ครับในส่วนที่สองนะครับเป็นแบบไร้สายนะครับอย่างเช่นสายอากาศประเภทต่างๆที่เรากำลังเรียนอยู่นะ ครับเรามาดูกันว่าประเภทแรกเป็นไง นะครับประเภทแรกที่เราใช้อยู่เห็นกันประจำเลยนะครับเป็นสายเกี่ยวกับสายแลนนะครับหรือสายโทรศัพท์ก็ดีนะครับตัวนี้นะครับเขาบอกว่ามันก็จะมีหลายเกรดนะ อ่ามีแบบอ่าไม่ห่อหุ้มฉนวนก็มีนะก็ราคาถูกนิยมใช้กันเป็นมากนะครับในส่วนของโทรศัพท์ทั่วไป นะครับหรือสายแลนที่อ่า ไม่ต้องการในส่วนของ อ่าความเร็วมากหรือเอาไปใช้ควบคุมเบื้องต้นนะครับไอ้ตัวนี้ก็จะใช้แบบไม่มีฉนวนแต่ถามว่าดีไหมไม่ดีครับเพราะว่า มีสัญญาณรบกวนแน่นอนนะครับในส่วนนี้ ครับสายที่สองนะก็คือเป็นอ่าสายที่บิดเกลียวคู่เนี่ยนะครับเขาจะมีฉนวน นี่ คุณสังเกตรูปอันแรกนะอันแรกนะไม่มีฉนวนเลยบิดเกลียวบิดเกลียวเพื่อลดในส่วนของการรบกวนนะครับ อ่า นะครับลดในส่วนของการรบกวนนะครับ ในส่วนของการรบกวนนะครับ ก็ถ้าราคาแพงขึ้นมาหน่อยจะมีฉนวนแค่กั้น ในส่วนของข้างนอกเข้ามาหาข้างในเห็นไหมรูปรูปแรกนะครับ และในส่วนของ อ่าแพงขึ้นมาหน่อยจะแยกเลยนะมีฉนวนแยก ในส่วนของการป้องกันนะครับ ในส่วนนี้ ครับในส่วนของสาย coaxial นะครับ เราใช้กันประจำเลย ส่วนมากจะใช้สองประเภทก็คือ เจ็ดสิบห้า โอห์มกับ ห้าสิบ โอห์ม เจ็ดสิบห้า โอห์มนิยมใช้กันมากเลยนะครับ ในส่วนของทีวีดิจิตอลนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการใช้งานที่ใช้กันทุกบ้าน <laughs> ในส่วนของทีวีดิจิตอลเนี่ย เจ็ดสิบห้า โอห์มนะครับ และในส่วน ห้าสิบ โอห์มนะครับ จะเป็น Wi-Fi นะครับ สาย coaxial เป็นยังไงอ้าวดูดูตัวอย่างเลย เราก็รู้อยู่เนี่ยนะฮะ ก็จะมีแกนกลางนะครับ เป็นขั้วบวกนะครับ ขั้วลบจะเป็นตัวฉนวนห่อหุ้มแกนกลางนะครับ ไม่ให้สัญญาณนะครับมารบกวน ตัวนี้ก็มีเกรดเหมือนกัน ถัก ในส่วนของฉนวนเนี่ย นะฮะ หรือ เอาแกนกลางก่อนแล้วกัน แกนกลางครับ ถ้าราคาถูกก็จะเป็นชุบ นะครับ ชุบสี ทองแดงก็ดี สีเงินก็ดีนะครับ พอปอกออกมาก็จะเป็นโลหะอลูมิเนียมนะฮะ ที่นำไฟฟ้าได้ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ขึ้นอยู่กับราคานะฮะ และอีกประการหนึ่งนะครับ ในส่วนของฉนวนเห็นไหมในรูปด้านบนที่เป็นฟอยล์เงินเนี่ยฮะ ตัวนี้จะถักบางมาก จะนิยมเห็นกันที่สาย coaxial ที่เขาแถมมาในสายอากาศ นะครับ ติด กับทีวีดิจิตอลแถมมาหลายๆเมตร เราก็ดีใจให้มา ยี่สิบ เมตร สิบ เมตร เดิน สะดวกสบายนะฮะ แต่ถามว่าสัญญาณเป็นไงฮะ ก็อาจจะไม่ดีเจอฝนตกฟ้าร้องหรือรบกวนเนี่ย ขึ้นความอ่าขึ้นในส่วนของหน้าจอเนี่ยก็อาจจะไม่ชัดนะครับของทีวี แต่ถ้าคุณซื้อแพงหน่อยมันก็แพงเนาะ เมตรละ ยี่สิบ เมตรละร้อยก็ว่ากันไปนะครับ นะครับส่วนมากก็ใช้ อาร์ จี นะครับมันจะขึ้นต้นใน อาร์ จี ตัวนี้นะฮะ อาร์ จี ยี่สิบ อาร์ จี ห้าสิบแปด นะครับ ก็แล้วแต่เรานะครับ ก็สามารถดูได้ตามเว็บไซต์นะครับว่าสเปคหรือ Data Sheet ของมันเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ในสายนำสัญญาณต่างก็คือว่าถ้าสายราคาแพงหน่อยการถักเนี่ยเห็นไหมได้ดูจากรูปแนวตั้งนะ การถักก็จะ แข็งแรงนะครับ แล้วก็ป้องกันคลื่นความถี่ได้ดีนะครับ ครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นสูตรนะ เป็นสูตรในส่วนของการหาสาย แบบขนาน twin lead นะครับ เห็นไหมหาค่า แอล อาร์ ซี นะครับ หรือหาค่า G หาค่า Z ต่างๆนะครับ และสาย coaxial นะครับ ก็จะมีในส่วนของสูตรในการหานะครับ ตัวนี้ก็ออกสอบเช่นเดียวกันนะครับ สูตรก็สามารถจดได้ทุกอย่างนะครับ แต่ห้ามจดตัวอย่างเข้าไปนะ ในส่วนนี้นะครับ ถ้าจดตัวอย่างเข้าไปก็ไม่ต้องสอบแล้วครับ ทำได้อยู่แล้ว แค่แทนค่าในสูตรนะครับ อย่าแทนผิดนะ นะครับอันนี้เป็นข้อหนึ่งในส่วนของการหาสาย coaxial และสาย twin lip ผมให้ค่ามาหมดแล้วนะครับ ลองหาดูหาค่าอะไรบ้าง หาค่า L C R และ G L ก็คือค่าในส่วนของค่าความเหนี่ยวนำนะครับ คือค่าขดลวดนะครับ ค่า C นะค่าเก็บประจุนะครับนะ C นะ ก็คือว่าในสายอ่ะมันจะมีค่าอยู่สามค่านะครับ ก็คือมีค่า R L C นะครับ ถ้า L กับ C นะครับ มีค่าเท่ากันมันหักล้างกันก็จะเหลือค่า R อย่างเดียวก็คือเป็นค่าโอห์มเพียวๆ ไม่ติดค่า L ค่า C นะครับ เพราะว่ายิ่งสายนำสัญญาณเนี่ยยิ่งยาวมากๆเนี่ย มันจะเกิดค่า L กับค่า C เยอะนะครับ ค่า G นะครับ ค่าส่วนกลับนะครับ อ่า นะของ อ่า ของ ของสายอากาศนะครับ ค่า Z นะครับ คือค่า impedance ที่มีประกอบไปด้วย R L C นะครับ ถ้าค่า อ่า ค่า impedance ธรรมดาเนี่ยนะฮะหรือว่าค่าโอห์มธรรมดาเนี่ย มันจะไม่ประกอบด้วยค่า R L C นะครับ แต่ค่า Z เนี่ยจะเป็นค่าที่ประกอบไปด้วยค่า R L C เนาะที่เราเรียนผ่านมานะครับ ตัวนี้ก็ลองหากันดูเลยนะฮะ ถ้าอยู่ในห้องเรียนเราก็สามารถคำนวณหาได้เลยนะครับ ก็แทนค่าเข้าไปได้เลยนะ แต่ตอนนี้ก็ทำอยู่ที่บ้านนะครับ work from home นะที่บ้าน ก็ลองทำดูนะครับ ความถี่ให้มา สองจุดสี่ห้า นะครับ สายนำสัญญาณตามนี้ เราก็จะรู้เลยครับว่าเอ้ยสายมันดีไหมอะไรไหมนะครับนะตัวนี้นะ ครับในส่วนของสายพวกนี้มันจะเป็นตัวลดทอนกำลังงานไหมอ่าใช้ยิ่งยาวยิ่งอิมพีแดนซ์มันเยอะเนาะพอยิ่งอิมพีแดนซ์เยอะการลดทอนพลังงานมันก็จะสูงนะครับ ที่เราเรียนอ่าเรื่องสายส่งมาเนาะนะครับเขาก็จะมีการหาในส่วนของค่า power ต่างๆ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นค่า power อ่าจากสูตรดังกล่าวนะครับเขาก็อ่าหาออกมานะครับในตำแหน่งแกน Z นี่ก็จะได้นะครับ P เท่ากับนี่ดังสมการนี้นะครับ P วงเล็บ Z เนี่ยนะครับ ครับในส่วนของการลดทอนสัญญาณนะครับ ในนำสมการที่สามเนี่ยเขาบอกว่าการลดทอนสัญญาณนะครับ ค่า L นะครับเขาให้เป็นค่า L นะ อัตราลดทอนสัญญาณเนี่ย L จะเท่ากับนะฮะ แปดจุดหกเก้า นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของการลดทอนสัญญาณหน่วยเป็น ดี บี ต่อเมตรนะฮะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่สองลองคำนวณดูนะฮะ แทนค่าเข้าไปก็คำนวณได้เลย ครับในส่วนของ อ่าแบบสายนำสัญญาณนะครับ ที่เรารู้ก็คือสายอากาศ ตอนนี้ที่ให้ซิมอยู่เห็นไหมฮะรูปแรกนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของสายอากาศ อ่าปากแตนะฮะเห็นไหม ปากแตทรงกลวยต่างๆพวกนี้ใช้งานจริงทั้งหมดนะครับในอ่าไมโครเวฟ ไม่ว่าจะเป็นการส่งสัญญาณก็ดีนะครับ ในสถานที่ต่างๆ หรือการเรียนการสอนก็ดีก็ใช้ตัวนี้ นะครับ จานดาวเทียมก็จัดอยู่ว่าเป็นอ่าการส่งสัญญาณไมโครเวฟนะครับ อ่า ไมโครเวฟก็มากกว่าหนึ่งอ่าจิกขึ้นไปนะครับก็ ถือว่าเป็นย่านไมโครนะ นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ครับในส่วนของการรับส่งสัญญาณนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ก็มีหลาย ๆ บริษัทหรือหลาย ๆ เราเราจบไปก็สามารถไปทำสายอากาศขายได้นะ นะครับ แล้วแล้วจะทำไงเราก็ต้องเรียนในส่วนของความรู้ในการสร้างแล้วก็อ่าย่านไมโครเวฟต่างๆ ใช้ย่านความถี่เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะฮะ ครับในส่วนของสายอากาศนะ ถ้าเราเคยดูนะครับในเคยแกะหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจยังไม่เคยแกะกันละมั้ง สายอากาศใน iPad เนี่ยนี่นี่คือ iPad นะ หรือในสมาร์ทโฟนต่างๆพวกนี้นะครับ ก็จะมีสายอากาศที่เอามา support ในส่วนของการสื่อสารแบบไร้สายนะครับ สายอากาศจะไม่มี อ่าจะใช้งานร่วมกับสายส่งนะครับอ่าตัวทีจะใช้งานร่วมกับสายนำสัญญาณนะครับ ที่เป็น coaxial นะครับ เห็นไหมสีเงินเงินนะตัวนี้ นะครับ จากรูปเห็นไหมดู ดูรูปนะครับในส่วนนี้นะครับ หรือบางตัวก็ไม่ได้ใช้ก็ได้ เป็นการต่อ port นะครับ ตัวเขียวๆเห็นไหมขั้วบวกขั้วลบเข้าไป นะครับ หรือ pin เนี่ยสาย pin ตรงนั้นนะครับ ไม่ใช้สาย coaxial ร่วม อ่านี่ก็มีอีกแบบหนึ่งนะครับที่ไม่ใช้นะครับ ต้องย้ำว่าไม่ได้ใช้สาย coaxial นะครับ ที่เป็นลายวงจรต่างๆ นี่คือสายอากาศนะ นะ นี่ หารูปหาตัวอย่างมาให้ดูหลายอย่างนะครับ นะครับ บางตัวก็ร่วมกับสาย coaxial นะครับ ตัวนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับเราออกแบบมันเป็นงานวิจัย นะครับ จนงานวิจัยของพวก ที่ทำผ่านมาเนี่ยก็เอามาสร้างเป็นสายอากาศจริงๆ ติดกับตัวโทรศัพท์ แล้วยังไง ถ้าสายส่งนะครับที่ อ่าเป็นสายอากาศเนี่ยไม่ดีคุณเป็นไงฮะคุณก็จะหงุดหงิดเวลาการสื่อสารนู่นนี่นั่นไปเจอที่อับสัญญาณรับไม่ได้ นะครับแต่อย่างว่าแหละเทคโนโลยีนะครับของโทรศัพท์สมัยใหม่เขาก็เหมือนก๊อปกันมาแหละในส่วนของการสร้าง สายอากาศนะครับที่คล้ายคลึงกันและมีประสิทธิภาพที่ดีนะครับตัวนี้เขาก็เอามาใช้งานนะมันก็ไม่มีปัญหาอะไรเนาะเราก็ใช้กันอยู่ทั่วไป นะครับในส่วนนี้ อ่าอันนี้ก็แยกส่วนให้ดู นะครับในส่วนของสายอากาศกับวงจรนะคุณคิดดูว่าเขาทำได้ยังไงถ้าคุณบอกว่าเป็นเครื่องอลูมิเนียมทั้งหมด แล้วคุณบอกว่าสายอากาศ จะเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดไหม อ่า ถามกลับนะฮะ ถ้าคุณสังเกตตัวนะครับ ในส่วนของ iPhone ก็ดีนะครับ สมาร์ทโฟนก็ดี คุณจะเห็นรอยบาก รอยแยกนะครับ ลองแกะดูก็ได้ตอนเนี้ย <laughs> ถ้านั่งเรียนผ่านมือถือหรือว่าโน้ตบุ๊ก คุณจะเห็นรอยบากนะครับ ไม่ให้ติดกันนะครับ เพื่อจะเป็นสายอากาศต่างๆ หรือบางคนบอกอ้าว iPad ผมไม่เห็นมีรอยบากเลย มีนะเห็นเห็นเลยนะครับ ด้านมุมสุดด้านบน หรือบอกอ้าว iPad Air สี่ ผมไม่เห็นเลย iPad Pro ผมไม่เห็นมีเลย มันสายอากาศมันอยู่ที่ตานะ ตาหรือยี่ห้อเนี่ยผมย้อนให้ดู เนี่ยเห็นไหมดำๆเนี่ยดำๆนะเห็นไหมอ่า รุ่นที่ไม่มีเขาเรียกอะไร รุ่น Wi-Fi เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ ถ้าเป็นรุ่น cellular เนี่ยอยู่ด้านมุมซ้ายสุดนะฮะ มุมซ้ายสุดนะครับ ของมือคุณนะ ที่หน้าจอนะ ตรงข้ามกันนะ นะครับ เห็นไหมมันเห็นดำๆด้านบนเนี่ย ตรงแผ่นอลูมิเนียม นี่คือสายอากาศทั้งหมดนะครับ อ่า จากนั้นนะครับเขาบอกว่าในกรณีนะครับที่นะฮะอยู่ในหุบเขาอ่าหรืออยู่ที่อับเขาก็จะมีสายต่อให้นี่มีช่องต่อนะครับ เป็นสาย coaxial ต่อกับสายอากาศครับทำให้แรงขึ้นนะครับย่านความถี่ที่ใช้งาน สี่จี อยู่ก็มี สองจุดสี่ห้า กับ ห้าจุดแปด นะครับ ของประเทศไทยก็ สองจุดสี่ห้า ถึงอ่า ห้าจุดสอง นะครับ ห้าจี ก็จะเป็น ห้าจุดสอง แล้ว ห้าจุดหก กิกนะฮะตัวนี้อ่าจากนั้นนะครับก็ผมก็ได้ทำการนะครับ เอางานวิจัยนะครับ ที่ตีพิมพ์ เอต้าคอนก็ดีอ่า ไอ ทริปเปิล อี ก็ดีหรือ Journal ก็ดีนะครับ เอามานะครับ ในส่วนของแนะนำพวกคุณนะ ให้รู้ว่าสายอากาศที่เราสร้างเนี่ย มันสามารถใช้งานได้จริงนะ เดี๋ยวคนที่ทำโปรเจกต์เดี๋ยวเอามาทดสอบจริงนะครับ มันต้องมีการทดสอบจริง เจ็ด วันทำไมต้อง เจ็ด วันอ่ะคุณซื้อโทรศัพท์มา เจ็ด วันแล้วพังเนี่ย คุณจะซื้อไหม จริงๆ คุณไม่ได้ใช้ เจ็ด วัน คุณใช้ ห้า ปี สิบ ปี สอง ปี สาม ปีขึ้นนะครับ ในส่วนนี้สายอากาศมันต้องมีเขาเรียกอะไร ค่าคงที่ที่ดีนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆนะฮะแต่สายอากาศงานวิจัยที่เราทำเนี่ยสนิมขึ้นเต็ม ค่าก็เปลี่ยนนะ ไม่ใช่ว่าดีนะ เออ มันต้องเป็นโลหะอีกแบบหนึ่งที่เคลือบนะครับ กันสนิมนะครับ ไม่ใช่ว่า เฮ้ยอาจารย์ครับสร้างเสร็จแล้วพอผ่านอีกสามวันค่าเปลี่ยนอย่างเงี้ย ก็ไม่ใช่นะ ตัวนี้นะครับ ต้องดูดีๆด้วยนะครับ งานเข้าเลยนะครับ ในส่วนของข้อดีเนาะของสายนำสัญญาณที่ไร้สายเนี่ย ก็สามารถไปเชื่อมต่อเดี๋ยวนี้อะไรได้บ้าง เครื่องมือแพทย์ กล้องปรินเตอร์ อะไรอีก โน้ตบุ๊ก iPad เครื่องเกม จอยเกม พี ห้า แท็บเล็ตต่างๆพวกนี้วอหรือวิทยุอะไรก็เช่นเดียวกันนะครับ อ่ะ การใช้นะครับในส่วนของสาย coaxial นะที่จะเอาไปต่อร่วมต้องเน้นย้ำว่าที่เอาไปต่อร่วมกับสายอากาศเนี่ย ในการทดลองเนี่ยเขาใช้หรือว่าการใช้งานจริงนะครับเขาใช้หัว เอส เอ็ม เอ นะครับเป็นหัวที่สามารถรับความถี่ได้สูง ยี่สิบ จิกก็รับมาแล้วนะครับตัวนี้นะฮะ เป็นที่นิยมค่าคงที่สูงดีนะครับแล้วก็มีการออกแบบที่ ห้าสิบ โอห์มมานะครับตัวนี้ อ่า และส่วนภายนอกนะครับย้ำว่าส่วนภายนอกนะครับ อ่านี่ ภายนอกตัวอาคารจะใช้สายแบบ N-type อ่าหัวแบบ N-type โทษทีแปลงเข้าสู่สายอากาศ เป็น เอส เอ็ม เอ เห็นไหมสีทองนะครับเป็น เอส เอ็ม เอ สีเงินเนี่ยเป็น N-type ป้องป้องกันอะไรครับป้องกัน น้ำเข้า ความชื้นอะไรต่างๆพวกนี้กันได้ดีนะครับ N-type นะ แล้วก็ตอนนอกตอนนอกก็คือสายอากาศที่อยู่บนตึกอ่ะเนี่ยที่คุณเห็นรูปนะเขาเรียกเป็นหัวต่อแบบหัวดิน นะครับ หัวดินตัวนี้นะครับจะเป็นหัวที่ใหญ่กว่า เอส เอ็ม เอ มากนะครับคุณดูจากรูปนะ ใหญ่มากแล้วก็สามารถป้องกันนะครับในส่วนของคลื่นความถี่รั่วออกป้องกันความชื้นนะครับแล้วก็ป้องกันในส่วนของสัญญาณรบกวนนะครับต่างๆพวกนี้ก็จะนิยมใช้ จริงๆจังๆเลยนะในส่วนของโทรคมที่เราไปทำงานกันเดี๋ยวคุณได้สัมผัส ถ้าอยากสัมผัสของผมก็มีให้ดู ในส่วนของหัวดินนะ อ่านะครับหรือหัว เอส เอ็ม เอ หรือหัว N-type ต่างๆนะครับ ครับในส่วนการสื่อสารไร้สายไมโครเวฟเนี่ยอ่าถ้าพูดถึงดาวเทียมอ่ะเนาะ ก็จะส่ง นะครับมีสองแบบ ส่งในภาคพื้นดินนะครับก็จะมีสูตรให้ให้อยู่นะก็คือว่า D ระยะห่างระหว่างหอก็คือจานดาวเทียมต่างๆเนี่ยเท่ากับ เจ็ดจุดสี่ นะครับ เจ็ดจุดหนึ่งสี่ คูณด้วย อ่า หนึ่งจุดสามสาม นะครับคูณด้วยหอสูงก็คือ H นะครับสูงเท่าไหร่ก็คำนวณเข้าไปยกกำลัง ศูนย์จุดห้า ต่อกิโลเมตรที่ใช้งานกันอยู่ สามถึงห้าสิบ กิโลเมตรนะครับ ถ้าคุณไม่เชื่อลองขับรถไปก็ได้เสาทูเสาดีแท็กก็เห็นเห็นเลยตามทุ่งนาเนี่ย นะครับบางคนบอกอาจารย์แล้วใน ในเมืองอ่ะเห็นเต็มเลยในเมืองมันเจอตึกบังนะครับมันต้องมีเสามาช่วยในการสะท้อน นะฮะมันเลยจึงต้องมีในส่วนของระยะห่างที่ใกล้กว่าเดิมนะครับ โอเคนะฮะ ครับในส่วนของที่สองเนี่ยเป็นการสื่อสารแบบดาวเทียมนะคลื่นไมโครเวฟดาวเทียม uplink downlink ที่ผมดูมานะครับก็ส่ง นะครับส่งขึ้นไปความถี่สูงสี่จิกส่งลงมาสามจิกก็ว่ากันไปแล้วแต่ค่ายแล้วแต่ย่านความถี่ที่อนุมัติมานะครับ C band K U band ต่างๆ ที่พวกเราใช้เนี่ยตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่เอามาใช้งานจริงนะครับ ในส่วนของ uplink downlink ผมเคยถามน้องที่เรียนปอโทนะเขาทำงานด้านติดตั้งดาวเทียมติดตั้งระบบดาวเทียมนะไม่ใช่จานดาวเทียม ระบบทั้งระบบดาวเทียมเนี่ยเขาบอกว่าส่งขึ้นไปความถี่สูงส่งมาความถี่ต่ำเพื่อประหยัดในส่วนของพลังงาน คุณเห็นแผงที่อยู่ข้างๆปีกของดาวเทียมไหมก็คือโซลาร์เซลล์เนาะอ่าเพราะว่ามันต้องรับส่งตลอดเวลานะครับ ตัวนี้นะครับ uplink downlink ตลอดเวลา ก็สูงจากพื้นโลกอยู่ประมาณนะครับ สองหมื่นสามพันสามร้อย กิโลเมตรนะครับ ในการส่งสัญญาณครับ ประโยชน์นะครับของการใช้สายนำสัญญาณนะครับ ก็คล่องตัวดีนะครับ แบบไร้สายนะโทษทีคล่องตัวดีใช้งานตรงไหนก็ได้เคลื่อนที่ได้สะดวกสบายติดตั้งก็ง่ายอะไรก็ง่ายลดต้นทุนนะครับต่างๆนะครับ พวกนี้นะฮะลดต้นทุนจุดต่อระหว่างตึกง่าย ทดสอบง่ายเพราะเดี๋ยวนี้ก็เร็วขึ้นและ ห้าจี เร็วมากนะครับ แต่อย่างไรก็ตามมันก็ต้องพึ่งสายนำสัญญาณ เพราะว่าระหว่างจุดเชื่อมไปสู่เซิร์ฟเวอร์ต่างๆเนี่ยมันก็ต่อสาย coaxial ทั้งนั้นนะครับ มันต้องใช้ด้วยกันนะครับนะครับ ทุกที่แหละนะครับ ก็เลยต้องเป็นตัวที่ใช้สำหรับงานนั้นๆนะต้องเน้นย้ำนะว่าไม่ใช่เฮ้ยสายนำสัญญาณต่ออินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยนะ สมมุตินะผมบอกใช้สายแลนมันเร็วกว่าใช่ ผมยอมรับว่ามันเร็วกว่าแน่นอนครับ เร็วกว่าไอตัวที่เป็นในส่วนของสายอากาศที่อยู่ตาม access point มันก็คือเรื่องจริงอะอย่างที่คุณบอกมันก็ใช่นะครับ ตัวนี้แต่มันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานต่างๆนะครับ ไม่ได้ว่าจะต้องทิ้งตัวใดตัวหนึ่งนะครับ มันต้องใช้ควบคู่กันไปนะครับอ่ะในส่วนสุดท้ายนะครับก็ จากที่คุณทำตัวอย่างที่หนึ่งที่สองมาเนาะที่กล่าวมาเนาะลองคำนวณดูนะครับ ออกเป็นข้อสอบนะ แล้วก็ในส่วนที่สองเนี่ยก็ให้อธิบายนะครับทำมาหนึ่งข้อก็พออธิบายว่าสายส่งยกตัวอย่างมา สายส่งแบบมีสายกับแบบไร้สายมานะครับทำมาข้อเดียวพอนะครับ ก็ใครสงสัยอะไรเช่นเดิมนะครับ ก็สามารถถามในไลน์หรือโทรไลน์โทรถามได้ ผมจะลง YouTube นะครับ ในส่วนของอ่าช่องทางให้นักศึกษาทุกคนนะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็จะสอดแทรกงานวิจัยนะครับ แล้วก็งานที่งานวิจัยไม่พอนะครับ ก็เป็นโครงการที่ได้ทุนมาทำในส่วนของสายอากาศที่ใช้ในย่านไมโครเวฟต่างๆนะครับ แล้วก็ อ่าจริงๆมันต้องมีสอดแทรกในคุณธรรมจริยธรรมนะครับ ที่เราไปช่วยงานโควิด ที่เซ็นทรัลนะครับ ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่ไปช่วยนะครับ ไปช่วยอ่าเป็นเจ้าหน้าที่คอยต้อนรับคนที่มาฉีดยานะครับ เป็นจิตอาสาที่ดีตรงนี้นะครับ ก็เป็นประเพณีที่ดีเนาะที่เราควรจะช่วยกันนะครับ เพราะว่าสังคมเราเนี่ยตอนนี้ก็เจอโควิด นะครับ ก็ไปช่วยๆกันนะครับ หรือว่าเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อเราต่อสังคมนี่ก็ ให้ทำเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ครับสุดท้ายนี้ก็ทำแบบฝึกหัดมาแล้วก็ ให้นักศึกษานะครับที่ทำโปรเจกต์ อยู่แล้วนะครับ ลองเอาตัวเนี้ยไปสร้างไปใช้ดูนะครับ โอเคนะครับ ก็คลิปในบทที่สองก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ